ชมครับ ฉันเสร็จแล้วเนี่ย แม่ชีจ่อยครับ ซึ่งเป็น เลขาและก็ผู้ดูแลหลวงพ่อพา หลวงพ่อดรสังคมเดินไปดูธนาคารน้ำ Ground Water Bank กับสามเณรเจดี สามเณรเจนเจดี he's one of makes the ground water bank with the คนที่อยู่ที่นี่ I'm sorry ครับเว้าทั้งลาวเว้าทั้งทั้ง ภาษาไทยภาษาอังกฤษนี่แหละ เพราะว่าสามเณรก็เป็นคนฝรั่งครับ แม่ชีจอยกับคนอีสานนำมาเบิงครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยธนาคารน้ำ เอิ้นว่า Ground Water Bank เนี่ย ที่อเมริกาครับ หลวงพ่อพระเดชพระคุณ เจ้าคุณนิเทศศาสนคุณครับ ท่านได้ทำไว้ให้ลูกหลานนะครับ เป็นประจักษ์พยานว่า ความแห้งแล้ง บนผิวดินเนี่ยมันต้องมีน้ำนะครับเขาเรียกว่า recharge น้ำลงใต้ดินเนี่ยคือหลุม ธนาคารน้ำแบบปิดครับท่านผู้ชมครับ
You can you can
นี่
setting
เห็นบ่ครับนี่
This is more than
เอาเพิ่นเอาแมคโครหน่อยมาขุดครับ
uh, when when we start you uh, you uh, count
Hmm.
อืม
no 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 I in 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 your อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยว no hold on hold on no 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 not yet
โอเค
อาจารย์จะไปถ่ายอะไร บอกจับเวลา
นี่ นี่น้ำ
จับเวลาจับเวลา
ครับอาจจะเวลาครับ ทดสอบแล้วครับว่าน้ำ
จับแม่จับเวลา บอกไอ้เขาจับเวลาอาจารย์
อือฮึ after they make the groundwater bank น้ำบาดาลก็
หยุด
ก็ขึ้นครับ
Oh,
น้ำขึ้น
timer?
ครับท่านผู้ชม
Yes, please.
Oh, it's one hundred nine feet down to the
น้ำขึ้นสะอาด ครับ
No, but
surface.
how how many how many uh the water can the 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 rock can hit the water?
Yeah, one hundred nine feet. Yeah.
แต่เขาสิจับว่า
ครับ ท่านผู้ชมนี่คือการ พิสูจน์
Okay, you ready?
ให้เห็นว่าทำธนาคารน้ำแล้วเนี่ย
Oh, wait. Go.
น้ำมันจะขึ้น ตลอดครับ
One two three go.
One, two, three. Two seconds.
โอ
Two second.
้
Oh my God. I mean this a good water.
ครับ
แต่ก่อนนี่บ่มีน้ำเด้อาจารย์
แต่ก่อนบ่มีน้ำเพิ่นว่า
เจ้าค่ะเอาเอา
พ่อหยังจึงมีน้ำแม่
อาจารย์ตอนนี้ก็มีน้ำมาตัวนี้บัดนี้
ครับ
อาจารย์เพิ่นก็ตะกี้เป็นหลุมเก่ามันเป็นหลุมขยะ
อืม
บัดนี้นี่หลวงพ่อนี่เพิ่นก็วางแผนวางแผนเฮาบ่ฮู้ secret ของเพิ่นแต่เฮาเฮ็ดตามเพิ่นสั่ง
ครับ อืม
บัดนี้เพิ่นก็สิมีเอาเอาคือมันก็บ่แม่นขยะ มันก็เป็นจังเก่าๆอิหยังเป็นหินเป็นอิหยังจั่งซี้แต่ไม่ใช่ขยะค่ะ
เป็นหินเป็นจังเป็นเศษหินเศษทรายเศษก่อสร้างวัสดุครับ
ใช่ๆแล้วก็เก็บโดยการ อ่าทีนี้ตอนนี้ก็จะมีล้อยางรถยนต์
อืม
เอามาตั้งเป็นสะดือ แล้วก็เอาเดี๋ยวไปตั้งสะดือ
อืมอืม
<coughs> ตัวนี้ก็เรียกว่าสะดือ
ครับ
ข้าน้อยก็บ่ฮู้ว่าตั้งทางทิศใดแน่
อืมอืมอืม
แต่ข้าน้อยเป็นคนตั้ง
สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไง
ตามเหลี่ยมเบอร์มิวดาทีนี้
ไม่ว่าที่ไหนก็จะเกิดครับ
เวลาหน้าแล้งมันก็จะดูดน้ำขึ้น เวลาหน้าฝนนะมันจะมันจะยิงน้ำลงใช่ไหม
อื
อันนี้หลุมหนึ่งอาจารย์ถ่ายเลย
ม ครับ โอเค นี่คือ Ground Water Bank ธนาคารน้ำซึ่งหลวงพ่อ ได้สั่งให้ลูกศิษย์ทำ ตั้งแปลวมันก็คือหมายความว่าท่อระบายหายใจมันกับสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือกันครับ ผมอยากเดินไปดูท่านผู้ชมครับ แต่ไกลมากแม่ชี ระวังโตบุ้งกัดเด้อ ท่านผู้ชมครับ ความเขาเรียกว่าอัศจรรย์ค่ะ ไม่ว่าจะทำที่ไหนก็ตามธนาคารน้ำจะได้ผลครับ วันนี้หลวงพ่อท่านแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบสามแล้วท่านผู้ชม ท่านก็เลยบอกว่าให้แม่ชีจอยนี่พายางเบิงลาเพิ่นว่าแม่ชีจอยก็ยังแข็งแรงหลวงพ่อแปดสิบกว่าแล้วยังบ่ไหวดอกเพิ่นว่า วันนี้ดังนั้นพระอาจารย์ดรสังคมกับแม่ชีแล้วก็สามเณรเจดีครับ พาเดินดู
อาจารย์ I walk to you I want to talk to you three minutes.
ครับ
Can you turn off YouTube?
อืม
Turn off YouTube, please.
มีความลับบ่
Secret ของคนนี่อาจารย์อยู่นี่อามาอาจารย์ไปออก YouTube No บ่ได้เลยนี่ตัวหนึ่ง
อืม
เอ่อประมาณศอกหนึ่งจะฮอด limestone
อืม
limestone ก็คือจังซี่อาจารย์นี่
อืม
เป็นหินอุ้มน้ำ
หินอุ้มน้ำ
โอ้เป็นหินอุ้มน้ำ limestone
limestone สีมันคือสีขาวบ้านเฮามันคือสีม่วง
เอ่อ คนละอย่างค่ะ
หื
มันก็คนละอย่าง
นี่บ่ limestone นี่บ่แม่
เขาขุดอยู่ประมาณเม็ดเม็ดเม็ดเศษๆอาจารย์
เม็ดกลัวๆก็ถึงบ่ limestone
เอ่อประมาณฟุต
ท่านผู้ชมครับ limestone หรือหินอุ้มน้ำ ground water bank เนี่ย ของที่นี่หลวงพ่อโอ้เพราะว่าเป็นภูเขาไง น่าจะน่าจะตื้นครับ เม็ดกว่าๆก็เห็นแล้วว่าอย่างนั้นนะครับ นั่นหมายความว่าหินอะควิเฟอร์หรือหินอุ้มน้ำเนี่ยที่นี่ตื้นครับ ว้าวหลวงพ่อทำไว้เยอะเลย หลายหลุมครับ ท่านผู้ชมครับน้ำคือชีวิตนะครับ มีน้ำก็มีชีวิตดังนั้นที่ไหนก็ตามมีน้ำที่นั่นก็จะอุดมสมบูรณ์ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณเนี่ยท่านเป็นต้นแบบเลยนะครับ เรื่องการทำธนาคารน้ำแบบเปิดและแบบปิดที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่งหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์ของของหลวงพ่อดรสังคมเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่วัดพุทธรัตนารามเมืองเคลเลอร์เท็กซัสครับ วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งซึ่งผมได้มาเรียนรู้ในแนวทางการทำธนาคารน้ำของหลวงพ่อ และที่สำคัญที่สุดในประเทศไทยตอนนี้โด่งดังมากครับเรื่องธนาคารน้ำและที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หลวงพ่อดรสังคมเนี่ยกับนักเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้องนะครับ โดยการดูแลของหลวงพ่อเอ่อของท่านดรวิวัฒน์สัญญกำธรเอ่อเราได้นวัตกรรมภาษาที่เรียกว่าธนาคารไอ้ Khok Nong Na ครับ แต่ยังไม่มีธนาคารน้ำจนกระทั่งหลวงพ่อเจ้าคุณนิเทศศาสนคุณท่านไปเปิดการทำธนาคารน้ำที่วัดอาหงศิลาวาสครับ หลวงพ่อดรสังคมเลยได้มีโอกาสเรียนรู้จากท่าน แล้วก็น้อมนำแนวคิดนี้นะครับมาประยุกต์ใช้หรือบูรณาการนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ integrate integrate to Khok Nong Na Ground Water bank ครับ ผสมผสานกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หกสิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ได้ผลครับ แม่นี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นบ่อบาดาลอีกบ่อหนึ่งที่ไม่มีน้ำ
อ๋อบ่อบาดาลที่ไม่เคยมีน้ำมาก่อน
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้กันทั่ว ทั่วทั้งหมด
<laughs> ครับแต่ตอนนี้หลังจากทำธนาคารน้ำแล้วมีน้ำขึ้น
ค่ะอาจารย์ ทั่วประเทศ
โอ้โหครับ
อ่า
ท่านผู้ชมครับ
อันนี้เขาใช้แล้วใช้น้ำแล้วน้ำน้ำสะอาดมากน้ำที่นี่
ครับ ว้าว นี่คืออานิสงส์นะครับ ความเขาเรียกว่าทำธนาคารน้ำแล้วได้ผลจริงๆ
อันนี้เขาดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็มันมีแล้วอาจารย์คะเราเราจะ walk ต่อไหมเพราะมันไกลมาก
อ้าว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 
ไม่ walk เนาะ
อ้าวเอาเท่าที่ได้ครับ เห็นแค่นี้ก็ยอมรับแล้วแม่ว่าสุดยอดจริงๆ แม่อยากจะฝากอะไรไปถึงคนไทยบ้างครับ ที่
ไม่ได้ฝากค่ะ
เรื่องทำธนาคารน้ำที่เมืองไทย
เพราะว่า ทั่วเมืองไทยหลวงพ่อก็ทำไปทั่วประเทศแล้ว
อืม
เช่นอย่างกรุงเทพอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงอะไรท่านก็
อืม
ดึงเข้าสู่ภาคอีสานไม่งั้น ก็เราก็เราคือเราจะมีน้ำใช้ตลอดไปเพราะฉะนั้นอีสานจะอุดมสมบูรณ์
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครมี ที่นาก็คือมีเพชรเป็นเพชร
อืม คือขุดธนาคารน้ำ
ใช่ค่ะข้างล่างก็มีน้ำก็ทำแบบนี้ก็ดูดขึ้นมาเลยก็เจาะบ่อบาดาลใช้เลย
เยี่ยม ขอบขอบคุณมากแม่ครับ
ค่ะแต่ที่แน่ๆคือน้ำสะอาด
น้ำสะอาดแน่นะ ขอบคุณแม่ชีจอย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุที่วัดอาหงศิลาวาสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ่อเอ่อสามเณรเจดี what is your the you understand the groundwater bank project here?
Mm.
Uh, you want
No, he don't know, he come
yeah, no, he he, he know that he's what do you
A little bit.
yeah what do you think the uh, water project here is work?
So yeah, it works really well. The wells are pretty filled up right now.
Mm-hmm.
The one on the farthest corner is about um two hundred thirty-eight feet.
Mm.
It's deep, and then this one's more than two hundred thirty-eight feet
Mm-hmm.
because we ran out of string, so we couldn't reach the bottom.
But now we have a lot of water now
Oh yeah.
because we make the groundwater banks.
Mm-hmm.
Good. Thank you,
Mm-hmm.
สามเณรเจดี
อาจารย์เอาเอาของหลวงพ่อ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม เรื่องราวธนาคารน้ำที่ สหรัฐอเมริกาครับ ที่นี่ มาเบิลฟอน City Texas United States ครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนขอเจริญพร